ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ค่อยกับสิพาอันพ่อแม่พี่น้องมาอันหาแย่ไข่มดแดงอยู่อันแถวไห้ค่อยพี่เล่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะเฮาก็สิได้ไปหาเบิ่งอันไข่มดแดงว่าแถวเริ่มมันละมีหันนะมีอัน ได้หรือไม่ได้ก็ฝากติดตามรับชมนำเดียวด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เฮาก็สิได้ไปหาอันไข่มดแดงกันเลย มาอันยังเลาะหาไข่มดแดงอยู่พี่ทุกคนเอ้ยไปวันนี้เฮาก็สิได้ย่างไปเลย ไปหาไข่มดแดง ต้องปีนขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เราก็ได้เห็นไข่มดแดงแล้วทุกคนห่างบักใหญ่ทุกคนเอ่ยพุ่น ห่างบักใหญ่ๆทุกคนเอ่ย วันนี้เราก็สิได้เกมอุปกรณ์การแย่ได้ได้วันนี้ได้เราก็สิแย่เบิ่งว่ามันละมีหรือมันละมีมีทุกคนเอ่ย เรื่องงานเอาเนาะ นี่เรียบ โอ้ยหมดแล้วนี่ ตอนนี้ค่อยกะได้เห็นห่างไข่มดแดงอีแล้วทุกคนเอ่ย สองห่างพร้อมเดียวเลยบัดนี้ พูนห่างมักใหญ่ทุกคนเอ่ย สองห่างเฮงเดียวเลยบัดนี้ แม่ลงมาพร้อมเลย ตอนนี้ไข่มดแดงเฮาก็ได้หลายเติบแล้วทุกคนเอ่ย
ไม่ใช่ถ่ายเรื่องนี้
ว้าว
ถ่ายละ
อืม
ถ่ายเพื่อเอ็ดกล้องตั้ง
ลืมยาม แม่มัน ตอนนี้ค่อยกาได้มาฮอตเทงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงเฮาก็ได้หลายเติบได้พอกินพละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ไข่มดแดงเฮาก็ วันนี้เฮาก็สิมากิ้วมาเลอะแล้วก็กินกินง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาต้อยไข่มดแดงมาหากินง่ายมื้อนี้ เอาเลย ตอนนี้เฮาก็มาเลอะไข่มดแดง กูก็ต้องกินน้ำใช่เลยนะ ก่อนก็บอกพี่ก็บอกเฮ็ด เย้เฮ็ดละ หลังจากที่เราเลอะแล้วแล้วก็ ไข่มดแดงเราก็ได้หลายเติบนะทุกคนวันนี้เราก็สิมาซุปกิน ได้หลายเติบ อือหือ ตอนนี้เราก็มาซุปไข่มดแดงกันเลยทุกคน ช่วยหมดแล้วนะคะ อันนี้จ้ะ มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ตัวลมสะ ฟังให้ก็
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนเด้อ